วันนี้มาพบกับแพตตี้เพชรยนต์นะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะสาขา1ค่ะ อยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก1นะคะ วันนี้มีรถสวยๆมานำเสนอค่ะ เป็นคันนี้เลยค่ะ Isuzu mu-x 1.9 นะคะ ปี 2019 ค่ะ ราคาเราขายอยู่ที่ 999,000 บาทนะคะรถใช้งานวิ่งน้อยนะคะ เพียงแค่ 30,000 โลเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคันนี้ ได้อะไรออปชั่นอะไรมาบ้างนะคะนะเดี๋ยวพาไปชมในส่วนด้านหน้ากันก่อนนะคะ ในส่วนตาไฟนะคะ ตัวนี้จะได้โปรเจคเตอร์นะคะ ติดมาด้วยไฟ daylight นะคะ เป็นตัวเดียวกันเลยนะคะ สวยๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้สวยเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะได้เป็นกระจังหน้า2เส้นนะคะ แบบผสมมาใหม่นะคะ สวยเลยนะคะ พาไปดูกันค่ะ ในส่วนของล้อเนี่ยใหม่นะคะ นะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ก็จะได้แม็ก สวยเลย หลายตัววายนะคะ แล้วก็ยางใหม่ๆนะคะ สวยมากเดิมๆนะคะ กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถได้ไฟเลี้ยว ด้วยนะคะ ตัวมือเปิดนะคะ ตัวนี้ เป็นโครเมียมนะคะ เนาะ ด้านข้าง สวยๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายใน ว่าสวยขนาดไหนนะคะ อันนี้ในส่วนของด้านหลังนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันค่ะ ภายในนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ พวงมาลัยจะได้มัลติฟังก์ชันนะคะ ควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ หน้าเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้จะได้เป็นพุชสตาร์ทนะคะ เป็นกุญแจ keyless นะคะ จอ จะได้เครื่องเล่นจอ Android นะคะ ในส่วนคอนโซลนะคะเดิมๆสวยๆนะคะ แอร์นะคะ ตัวปรับแอร์ เกียร์จะได้เกียร์ Auto นะคะ เบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะสีดำนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะเบาะหนัง เดี๋ยวไป ดูห้องโดยสารข้างหลังกันค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ภายในรถอเนกประสงค์รถครอบครัวนะคะใครกำลังมองหา รถครอบครัวใช้งานอยู่นะคะแนะนำคันนี้เลยค่ะ สวยมากค่ะคุณลูกค้า นะคะ กว้าง นะคะ เดินทางนะคะ ต่างจังหวัดไปเที่ยวไปแคมปิ้งสบายเลยค่ะ บรรทุกได้เยอะด้วยนะคะ สะดวกสบายรถอเนกประสงค์นะคะเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันค่ะ เครื่องนะคะมาดูกันค่ะ ให้ดูเลยนะคะเครื่อง เดิมๆสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ เครื่องเดิมนะคะรถของเราได้มานะคะ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะคะอุบัติเหตุหนักไม่มีนะคะอันนี้เราไม่นำเข้ามานะคะ เรานำเข้ามารถคัดคุณภาพเกรด A เลยนะคะเดิมๆมาดูในส่วนของตัวคานกันนะคะ อันนี้คานเดิมๆนะคะจากโรงงานคานแท้เลยนะคะ ดูได้นะคะมิดอาร์ตยัง จากโรงงานแท้เลยนะคะแล้วก็ น็อตยังไม่มีการขยับสักตัวเลยนะคะ เครื่องสวยเครื่องเดิมรถไม่ได้ทำอะไรนะคะรถสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ไม่มีการปิดนะคะ รถสภาพเดิมนะคะ รถทุกคันที่เราได้มานะคะคัดสรรนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายค่ะสามารถโอนได้นะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะพาชมรอบๆคันค่ะ ทั้งภายในและก็ภายในห้องเครื่องนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคนที่สนใจนะคะอยากชมรถ ตัวจริงนะคะสามารถเข้ามาชมได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะของเรามี2สาขาด้วยกันนะคะสาขาที่1อยู่ซอยเสรีไทย68แยก1ค่ะ ส่วนสาขาที่2นะคะอยู่ที่เสรีไทย95นะคะนะตั้งติดถนนใหญ่เลยนะคะถัดมาประมาณ20เมตรนะคะค่ะ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ กับแพตตี้โดยตรงที่เบอร์ 0971126820 0971126820 ค่ะก่อนจากกันไปวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะค่ะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ